น้อมกราบนมัสการท่านสมณะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวกราบคารวะครูเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้กบขอส่งการบ้านเรื่องมัทฉะแก้ง่วงค่ะ คือขณะที่ขับรถกลับมาก็ได้แวะปั๊มเดิมค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกง่วงพอลงจากรถปุ๊บกิเลสมันก็มากิเลสมันบอกว่าเนี่ยวันนี้ง่วงแล้วไปกินมัทฉะเถอะจะได้หายง่วง เราก็เลยถามกิเลสว่า จริงเหรอทำไมล่ะทำไมมาชวนไปกินคราวนี้ กิเลสมันก็บอกก็คราวที่แล้วชวนแล้วกบบอกว่ามันไม่ได้ง่วงแล้วมันก็เลยไม่ได้กินนะคะกบก็เลยบอกว่าอ่ะวันเนี้ยง่วงจริง แล้วแกคิดว่าฉันกินมัทฉะมันจะแก้ได้เหรอกิเลสมันลงบอกว่าได้แล้วกบก็ถามมันว่าแต่ตอนเนี้ยเป็นประจำเดือนอยู่นะแล้วแกคิดว่ากินมัทฉะไปเนี่ยมันจะดีต่อร่างกายไหมมันก็บอกว่าไม่น่าจะดี เพราะว่าการเป็นประจำเดือนคือการขับพิษออกจากร่างกาย แล้วแกคิดว่าไอ้มัทฉะเนี่ยมันจะเป็นพิษต่อร่างกายไหม มันก็บอกว่าเป็น กบก็บอกว่าแล้วแกอยากให้ร่างกายทำงานหนักอีกไหมเนี่ยที่เป็นประจำเดือนเยอะๆเนี่ยจะไม่ไหวอยู่แล้วนะแกจะเอาต่อไหม กิเลสก็เลยบอกไม่เอาดีกว่าเนี่ยค่ะผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่กินมัทฉะก็ได้แต่เราไปดูอาหารที่มันมีคุณค่าต่อร่างกายดีกว่ากบก็พามันไปดูน้ำผลไม้น้ำมะเขือเทศอะค่ะกบก็ถามมันบอกว่าเนี่ยน้ำมะเขือเทศเนี่ยมันดีกว่าไหมแกคิดดู มันก็บอกว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันช่วยบำรุงเลือดได้ค่ะ มันก็เลยยอมไม่กินมัทฉะค่ะขอสัมมาทิฏฐิด้วยค่ะ
อ้าวสาธุค่ะมัทฉะชาเขียวเหรอ
ใช่ค่ะ
แก้ง่วง
ใช่เพราะว่าคราวก่อนมันขอบอกว่าให้กินแต่กบบอกว่ามันไม่ได้ง่วงแต่พอคราวเนี้ยมันง่วงมันก็เลยใช้เหตุผลเดิม มาบอกว่าคราวเนี้ยน่าจะกินได้เพราะคราวเนี้ยง่วงจริงค่ะ
อ้าวค่อยๆสู้ไปนะคะพี่กบ เอ๊ะขับรถใช่ไหมอ่ะหรือว่าไม่ขับ
ขับขับค่ะจะเป็นตอนขับรถตอนช่วงเช้า
กิ๊บก็กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นฐานอาศัยหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะคุณรู้กบ
ไม่ใช่เหรอ
แบบ กบจะเอาเหมือนว่าตอนเนี้ยกบจี้จะเอามันออกแบบจะเอาชาทุกอย่างออกจากชีวิตอะค่ะมันก็เลยมาบ่อยๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอกบเลิกกาแฟไปได้แล้วค่ะกบเลิกกาแฟไปได้แล้วพอเลิกกาแฟปุ๊บช่วงหลังๆพอปล่อยปุ๊บมันก็มาจับที่ชาแทนเนี่ยค่ะแต่ตอนเนี้ยกบอยากเอาชาออกจากชีวิตทีนี้มันก็เลย
ก่อนหน้านี้เนี่ย เออ
แสดงตัวบ่อยๆอะ
เอาค่อยๆทำไปนะคะกิเลสมันก็ทำงานของมันถ้าพี่กบพร้อมแล้วเราพร้อมนะ เออ ที่จะกวาดเครื่องดื่มเหล่านี้ออกจากชีวิตเรากวาดกิเลสเหล่านี้ออกจากชีวิตเราถ้าเราพร้อมเอาจริงเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพร้อมก็สู้เลยลุยเลยทำอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ส่งการบ้านก็ส่งแต่เรื่องนี้แหละ ชาเครื่องดื่มเครื่องดื่มชาชาเครื่องดื่ม เราจะลดละเลิกนะ ลดละเนี่ยเราไม่เอาแล้วเราจะเข้าสู่ขั้นเลิก นะคะดังนั้นเอ้าบางทีปัญญาก็ต้องใช้นะบางทีนะปัญญาก็ต้องใช้ บางทีปัญญาไม่พอก็ต้องอดเอาทนเอาฝืนเอา นะคะมันมีหลายองค์ประกอบนะสู้ไปเถอะนะคะแต่ถ้าขับรถอยู่ แล้วมันง่วงจริงๆมันไม่รอดชีวิตแล้ว ก็ต้องทำไง
ก็ต้องยอมกินค่ะแต่กบเคยแล้วค่ะเคยตอนนั้นง่วงมากๆพอกินไป แล้วมันก็ไม่ได้หายง่วงกบก็เลยจำไว้ว่ามันไม่ได้ช่วยอย่างนั้นจริงๆตอนนั้นตอนที่ติดกาแฟที่กินกาแฟเยอะๆอะค่ะกาแฟยังไม่หายเลยค่ะ
ไม่หาย
ใช่
อ้าว
เราก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้แก้ง่วงจริงๆอะค่ะไอ้พวกเครื่องดื่มพวกนี้ค่ะคือเรารู้ไปแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อรู้แล้วว่าไอ้ถูกหลอกมาตั้งนานว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
เอาถ้าง่วงจริงๆถ้ามันไม่ไหวก็จอดนอน
ช่วงนี้ใช้วิธีการจอดเอาค่ะ
นะคะ จอดเอานะทุกคนทุกท่าน เวลา ง่วงอ่ะ โซเฟอร์ทั้งหลายอ่ะ คุณไม่ได้เสี่ยงชีวิตแค่คุณคนเดียวนะ เพื่อนร่วมถนนของคุณอ่ะ เขารถยนต์คันซ้ายคันขวาคันหน้าคันหลัง ประชาชนที่อยู่บนท้องถนนหรืออยู่ข้างถนนนี่ทุกคนเสี่ยงไปกับคุณหมดเลย ดังนั้นถ้าคุณง่วงหนึ่งคน อย่าทำให้ทุกชีวิตต้องเสี่ยง ชีวิตเพราะเราง่วงก็จอดพักเสีย นะคะถ้างานนั้นโอ้โหมันไม่จะเป็นจะตายก็จอดพักเสีย นะคะ1 วินาทีนี้ก็สอยได้เลยนะ น็อกได้เลยนะทั้งล็อตเลย ดังนั้นเราต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่รับผิดชอบแค่ชีวิตเรา รับผิดชอบทุกชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา นะเพราะเรานี่แหละ ถ้าเรา1 วินาทีปุ๊บ เฉียดไปชนเพื่อนแล้วมันไปหมดเลยนะ เอาดีแล้วนะคะที่ค่อยๆลดละเลิกเครื่องดื่มแล้วรู้ตัวว่าง่วง หาที่จอดพักให้ปลอดภัยปั๊มน้ำมัน ก็อย่าไปจอดปั๊มที่เปลี่ยวๆจอดปั๊มที่คนพลุกพล่านคนเยอะๆหน่อยจอดอย่างนั้นแหละ คนเยอะปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนะคะจอดตรงนั้นแหละแล้วก็นอนเสีย นะคะนอนสักหน่อยสัก10 นาที5 นาที10 นาที20 นาที ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นล้างหน้ามันก็ไปต่อได้ ดังนั้นเสียเวลานิดหน่อย นะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้ร่วมทาง มันคือความรับผิดชอบของเรา ดังนั้นเอ้าไอ้มัดชงมัดจะเนี่ยถ้าจะสู้เราก็ไม่ว่านะตั้งใจสู้ต่อไปนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านสมณะคะกราบนิมนต์ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรอกเนาะโจทย์เรียบๆง่ายๆง่วงก็นอนเท่านั้นเองหรือจอดพัก คือ เรื่องนี้ต้องชัดเจนนะว่าการขับรถเนี่ย มันไม่เหมือนงานอย่างอื่น คือวินาทีเดียวก็โครมได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจอย่าฝืนเท่านั้นเอง ต้องให้ชัวร์ที่สุด เพราะว่าตลอดการเดินทางเนี่ย สมมุติว่าเดินทาง100 กิโล1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ตามเนี่ย วินาทีเดียวเนี่ยที่จะเกิดอุบัติเหตุ ตอนเผลอสตินั่นแหละ เผลอสติจากเราฟุ้งหรือเราง่วงก็ตามนะโดยส่วนใหญ่ก็เกิดจากง่วงนั่นแหละเนาะ นั่นแหละสำคัญที่สุดเราต้องพักหาที่จอดที่พักให้ได้ ลดความเร็วลงก็หาที่จอดที่พัก จนกว่ามันจะหายง่วงคือร่างกายถ้ามันต้องการจริงๆนี่นะ มันจะกำหนดเลยว่ากี่นาที สมมุติ10 นาทีมันสดชื่นเต็มที่มันจบเลยมันตื่นเลยทีนี้ไม่ต้องมีใครมาปลุกมันตื่นของมันเองเลย นั่นแสดงว่ามันต้องการพักจริงๆ เรื่องอื่นฝืนได้นะแต่เรื่องขับรถอย่าเชียว จำไว้เลยว่าเรื่องอื่นพอฝืนได้ แต่เรื่องขับรถกับเรื่องเล่นกับไฟฟ้าเนี่ยนะอย่าไปเล่นมันอันตรายที่สุดเลยสองอย่างเนี่ยนะความจะทำให้ความตายความเสียหายเกิดขึ้นทันทีเลยไฟฟ้ากับขับรถนี่แหละถ้าร่างกายไม่พร้อมอย่าเชียว นะ เพราะฉะนั้นให้เราใส่ใจเลยเรื่องนี้ว่าเรื่องบางเรื่องฝืนได้ทนได้นะ เช่นแบกกระสอบข้าวใช่ไหมหรือยกของหนักใช่ไหมอันนั้นมันฝืนได้ทนได้ แต่ถ้าเรื่องขับรถกับเรื่องเล่นกับไฟฟ้านี่ไม่ได้เช่นซ่อมไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้เนาะ ต้องระวังใส่ใจ ชีวิตเราจึงจะปลอดภัยบนเส้นทางถนนหนทางที่คนขาดวินัยในการขับรถมากทุกวันนี้ ขับรถเร็วด้วยผิดกฎจราจรเยอะแยะนะ เอาสู้ต่อไปพิจารณาต่อไปตั้งสติต่อไป
กราบขอบพระคุณท่านสมณะค่ะ
ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณค่ะ เอาดีแล้วพี่กบนะคะ นี่คือชัยชนะ เรารู้ว่าเราติดอันนี้เพราะมันแก้ง่วงและในที่สุดเราก็รู้ว่าไม่ใช่มันแก้ง่วงมันหลอกเรามาทั้งชีวิต แล้วเราก็พร้อมที่จะลาออกจากมันแล้วดังนั้นสู้ต่อไปนะคะสู้ต่อไป ความก้าวหน้าชัยชนะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันใดวันหนึ่งจะชนะเต็มร้อยขอบคุณค่ะ